มิตรที่เคารพรักทุกท่าน หยาดน้ำค้างบนปลายยอดหญ้า ยามต้องแสงอาทิตย์อุทัย ย่อมเหือดแห้งหายไป ตั้งอยู่ไม่นานฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมถูกความแก่ ความเจ็บ ความตาย เผาผลาญไป ตั้งอยู่ไม่นานฉันนั้น เปรียบดั่งคุณแม่ลิ้นจี่เหมมูล ผู้นอนทอดร่างสงบนิ่ง อยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่านในขณะนี้ คุณแม่ลิ้นจี่ ถือกำเนิดที่ตำบลคลองหนึ่ง เลขที่ 19 ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2465 เป็นธิดาของคุณตามังกร คุณยายทองห่อ เกลียวท่าทราย สกุลเดิมปานนก มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมด 6 ท่าน คือ 1. คุณป้าสำลี หมู่ชาวใต้ ถึงแก่กรรม 2. ลุงที เกลียวท่าทราย ถึงแก่กรรม 3. คุณแม่ลิ้นจี่เหมมูล ผู้วายชน 4. คุณน้าลำไยเกลียวท่าทราย ถึงแก่กรรม 5. คุณน้าสุขใจ นัทวิไล ถึงแก่กรรม 6. คุณน้างาม เกลียวท่าทราย ถึงแก่กรรม คุณแม่ลิ้นจี่เหมมูล จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนวัดสโมสร ซึ่งในสมัยนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช 2482 การไปมาหาสู่กันนั้นลำบากมาก และต้องช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพทำนา ทำสวน คุณแม่ใช้จ่ายอย่างประหยัด จนย่างเข้าวัยอันสมควร ได้สมรสกับคุณพ่อบุญเลิศเหมมูล มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมด 10 ท่าน คือ 1. นางดอกไม้ พจนง 2. นายไสว เหมมูล ถึงแก่กรรม 3. นางอำไพ สเตเบอร์ 4. นางสาวอุทัย เหมมูล 5. นายสานนท์ เหมมูล 6. นางอุบล ศรีรับขวา 7. นางสาวกมล เหมมูล ถึงแก่กรรม 8. นายอภิชาติ เหมมูล 9. นางอัญชลี ธันมิกพงศ์ และ 10 นางกิริยา ไนเปอร์ คุณแม่ลิ้นจี่เหมมูล เป็นผู้มีนิสัยใจบุญสุนทาน โอบอ้อมอารี ท่านมีเมตตาชอบช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น มีชีวิตอยู่ ท่านมักไปวัดทำบุญตักบาตรและถือศีลในทุกวันพระ แม่เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ทอดผ้าป่า เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ หัวใจของแม่นั้นกว้างใหญ่ยิ่งกว่ามหาสมุทรใดๆในโลก ในดวงใจแม่มีแต่คำว่าให้ ให้ ให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เคยปริปากเรียกร้องขออะไรจากลูก นอกเสียจากขอให้ลูกเป็นคนดี คุณแม่เป็นผู้เสียสละในทุกสิ่ง ยอมอดเพื่อให้ลูกได้อิ่ม ยอมลำบากเพื่อให้ลูกทุกคนสุขสบาย ยอมทำงานหนักเพื่อให้ลูกทุกคนได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด แม้แม่เหนื่อยสักปานใด แต่ก็ทนได้เสมอเพื่อลูก งานของแม่มีล้นมือทุกวัน เหนื่อยแสนเหนื่อย หยาดเหงื่อของแม่ที่หลั่งรด เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ให้ลูกได้ตระหนัก และมีกำลังใจทำความดีตามแบบอย่างของแม่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ธรรมดาของบัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหวในการสร้างความดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะชีวิตของเรานั้นเปรียบเหมือนภาชนะดิน มีความเปราะบางยิ่งนัก ไม่รู้ว่าจะแตกสลายไปในวันใด เราถูกความแก่ ความเจ็บ และความตาย เผาลนอยู่ตลอดเวลา สังขารร่างกายของเรา มีการเกิดดับอยู่ทุกอนุวินาที แต่เนื่องจากมีความสืบต่อกันเร็วมาก เราจึงไม่ค่อยรู้ถึงการเกิดดับนั้น ทำให้เกิดความประมาทในวัยและชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงค้นพบว่าชีวิตมนุษย์มิได้สิ้นสุดแค่เชิงตะกอน ยังคงเวียนว่ายตายเกิดตามบุญและบาปที่กระทำไว้เมื่อครั้งมีชีวิต การเดินทางสู่ปรโลก หรือโลกต้องอาศัยบุญเป็นเสบียง การสั่งสมบุญเป็นเรื่องเฉพาะตน ใครทำบุญก็ได้บุญ เรื่องบุญบารมีนั้นต้องสร้างสมด้วยตนเอง เฉกเช่นคุณแม่ลิ้นจี่เหมมูล ผู้เป็นตัวอย่างผู้ดำรงชีวิตเยี่ยงบัณฑิตในกาลก่อน ชีวิตของมนุษย์ เสมือนผลไม้ ที่อ่อนหล่นก็มี ห่ามหล่นก็มี แก่หล่นก็มี เมื่อความตายมาถึง บุตร ภรรยา สามี หมู่ญาติอันเป็นที่รัก ก็ไม่อาจต้านทานได้ คุณแม่ได้จากพวกเราไป เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ด้วยอาการสงบ สิริรวมอายุได้ 101 ปี บัดนี้ร่มโพร่มไทรของลูกหลานทุกคน ได้จากพวกเราไปแล้ว คงเหลือแต่ความประทับใจ และซาบซึ้งในพระคุณของท่าน ลูกหลานทุกคนจะตั้งใจ สร้างสมบุญกุศล อุทิศแด่คุณแม่ลิ้นจี่เหมมูลสืบไป ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคณะพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ตลอดจนบุญบารมี ที่คุณแม่และลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย ได้กระทำไว้ดีแล้ว จงดลบันดาล ให้คุณแม่ ได้เสวยทิพยสุขในสัมปรายภพตลอดกาลและนานเทอญ ขอกุศลผลบุญเคยร่วมสร้าง เป็นพลังส่งคุณแม่ให้สุขี สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี ดินแดนที่เป็นสุขนิรันดร์กาล ณ วันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ขอบคุณค่ะ